จ้ะอึ๊บเออ ฟังเสียงกบขี้แตกนะ <laughs> ญาติมันเต้นหนี้ แต่แม่นั่นนั่นขี้แตกปูดกับมองเลยแหละ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แม่เพิ่นสิพาไปไต่ไต่กิลีด อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวได้น้ำแม่นี่
ยังแม่
เดี๋ยวใส่น่ะ
ข่อยจะเป็นผู้ถ่ายคลิปซะเจะเป็นผู้คูบซะ
ว่าที่ไหนตีแตกกูก็แห้งเว้นหง
<laughs> มีแต่ผู้ตาบ่ดีสันเอาไปสิถ่ายคลิปสันน่ะ
มันสิถ่ายเฮ็ดหนัง
ฮะ ยายเนาะเอากะสิอัดคลิปเนาะถือไปถือไปยายเป็นผู้คูบ
ถ่ายโหลดถ่ายโหลดให้ยายให้ยายถ่าย เออ
ไปอาย
เอาแฟนใส่กันแต่มึงสิถ่ายคลิปน่ะ
พูดน่ะ ฮะ
โอ้เดี๋ยว
ถือมาบอกเอามาพายถ้าคนเดียวเห็นข่อยกะสิคูบอยู่
บายมึงเอาโทรศัพท์มา
มาข่อยอันหนึง
เออเออ
บาย
ถ้าข่อยเห็นข่อยกะสิคูบเอาอยู่นั่นล่ะมันเป็นโตจังได๋ล่ะกิลีดก็ได้
ย่างไปก่อน
หืม
ย่างไปจะเกิน เนี่ยเออ
มันมีบ่ล่ะ
มันห้องว่า
จักเสียงกิลีดเป็นเสียงจังใดแล้วข่อยก็บ่ฮู้คือกัน ข่อยบ่เคยไต่กิลีดจักเที่ย ไต่เขียดน้อยเขาไต่ได้อยู่ กิลีดก็บ่เคยไต่ ไต่แต่โดนตะกี้ สิได้จักตัวพ่อใหญ่เป๊กให้ขี่ไล่ตาคือขี่นี่ ใส่อายใส่ ใส่อายลูกใส่อาย มามาไงเบิ่งก่อน
เอาให้ยายหน่อยว่างสักกัน
โอ้ขี้ลีดขี้ลีดโอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่า
เออกิริตเอาเอาใส่บัตรเออไป
เออได้ตัวหนึ่งแล้ว อายคือตาดีแต่ว่า เดี๋ยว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 อายโอ้
เออเอาไทยเอาไทยเอา
โอ้อายคือหมานแต่ว่าขี้ลีดนะ
เออเอามาใส่บัตรเอามาใส่
โอ้ได้สองตัวละ โอ้ยนี่หน่อยว่าหันได้พ่อตัวเลย
เออ กิริตได้สองตัว
อืม ได้อายได้ผู้เดียว อยู่จังไดล่ะอาย จะไม่ใหญ่เบิ่งดู มันอยู่จังไดเนาะกิลีดเนาะ แม่ได้เด็กตัวบ่แม่
กูเราว่าอีหน่อยสิมาไต่ดิมันสิมาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเนาะไต่ไปน้ำถ่ายคลิปไปน้ำถึงตัว อืม มันไม่ค่อยหลายมันห่างเนาะ นี่ข่อยเห็นแล้วนี่นี่นี่ อัพนี่ข่อยได้แล้วบาทนี่ ข่อยได้ตัวหนึ่งแล้ว ข่อยได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย กิลีดกิลีด กิลีดโอ้ไปแต่แซ่บเถอะบาทนี่ ลงบ่ล่ะเออได้ตัวหนึ่งแล้วนั่น พี่น้อง แนวใส่ก็ได้ ถ้ามันมีก็เห็นอยู่นี่เด้ตัวหนึ่ง พี่น้อง อึ๊บอ่า ได้แล้วได้แล้วสองตัวแล้วคอยกระตาดีคือกัน ถ้าเลี้ยวเห็นหวะ ฮะ ใส่น้องบายบายได้ใส่ไง ใส่บังดูโอ้ บายก็เก่งบังลาได้กิลีดบ่ลูกอ๋อไปใส่ไปใส่
เอามาใส่บาด
ไปใส่กระปุงให้นี่ไง โอ
เก่ง้เก่งเก่ง
เก่งเถอะวะ โอ้ ร้านหน่อยไหม ร้านหน่อยก็มาไต่น้ำเด้อพี่น้อง <laughs> มันหลายพุ่นอ่ะโคลาก็มาพุ่น โคลาตัวป่วนดอกเว้ยมัน มันแลนให้กิลีดเต้นหนีหรือเปล่าพุ่นพุ่น
ไปเอาคุบน้ำเบียร์ไปไปไป
มาพ่ออีแล้วบ่ มันบ่เต้นใครอยู่มัน
เต้นเพื่อนที่หนักที่หนักคนเต้นที่ตาฟังคืออย่าง
มัน มันจอดอยู่กับหม่องถ้าเฮาเลี้ยวเห็นน่ะมันก็บ่เต้นหนี คุบง่ายอยู่ว่าแต่เลี้ยวเห็น เต็กละ
นี่หน่อย
โอ้ยบายคือหมานแท้พุ่นอ่ะ
เอา
บัวมาขวสู้แม่ใหญ่กินในเด้อ
ใส่ใส่บาทบักละ
ฮะ
เก่งเก่ง
ให้แม่ใหญ่กินน้ำได้หลายเถอะวะ
คุบเก่งแท้ๆเว้ย
โอ้ยแม่ใหญ่ตาบ่ดีเลย
นี่นี่บักลานี่ก็นั่งเอ็น
ว้ายยายเก๋คือเห็นดีแท้เบิ่งดู
เห็นบ่นี่กึบเออ
โอ้มาคุบแม่นแท้
เก่งเก่งเก่ง
ป้าแม่ใหญ่ได้ย่างกายไป
เอาใส่บาทหน่อย
นี่ใส่เนาะต้องย่างซ่าๆบ่
ว่าไทยเตียน
ฮะ
ว่าไทยเตียน
เห็นและเด้ มันก็เก่งเถอะว่ะ โอ้บายคือเก่งเถอะว่ะ มึงมึงแม่ใหญ่เห็นแล้วแม่ใหญ่เห็นแล้วนี่ตัวหนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใหญ่คุบกันอ๊อบปื้อแม่ใหญ่ก็ได้คือกันวะนี่ เสบักละเสบักละ โอ้ลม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 แสดงจอย
อันนี้มันสิมัน
เอ
เอ
อบักละคือได้หลายเถอะวะ
อเอา บอลใส่เออ
แม่ใหญ่หัวจะได้สามตัวนึงโอ้ยจะเต้นออกได้เลย
ขึ้นไปย่างไฟให้น้องไอ้ ให้น้องลงไปพุ่น
มาไป
นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อืม
ไป
ยังกระโดดลงค่ะ
ย่างย่างไฟไปลงมองว่าสูงเด้อมองว่าสั้น
เห็นว่าละ
ไป บ่เอาดอกมันหกไป
คูบไปอายอีหลาเห็นน่ะ คูบเอา
ตัวน้อย
มันขี้หนักหรือเปล่า
เออไป
ไปหรอไปหรอไป
อย่าลง
ถ้ามันเต้นล่ะขี้หนักตัว
พุ่นไปลงพุ่น
ขี้หลีดมันจะตัวดำๆตัว
เอาจับมาน้องขึ้นมา
มวนเถอะวะ มวนแท้มาไต่กิลีดไหม เขียดตัวซ้ำใด
นี่หน่อยบ้างไป
ใส่ โอ้เขียดน้อยได้เขียดน้อยไปไปใส่
ใส่ขวด
คุบได้วะ นี่พี่น้องตัวนึง จ้ะอึ๊บเออ ฟังเสียงคุบขี้แตกนะ <laughs> ยานมันเต้นหนี้ แต่แม่นั่นนั่นขี้แตกปูดกับมองเลยแหละ มันหัวตะคำหรือเปล่ามันบ่ทันได้ออก หัวตะคำได้นี่ บ่เหลือถุ่มกวนนึงเด้ นี่ตัวหนึ่งนี่มันห้อมออกนี่ แกจังได้ มันก็เต้นหนีตัวมันสิได้มัน เต้นในสิคูบยากแล้ว อึ๊บ เต้นเร็วเถอะอึ๊บอ่า กิเลสกิเลส อ่า โอ้ส่งส่งมีอยู่สงสัยขึ้นไปเทิงนี่สิมีแน่อยู่ดอกมั้ง ตัวบักใหญ่นึงพี่น้องตัวบักใหญ่นึงเออมันอยู่ในปากหูหรือเปล่านี่มันออกหูมาเขาอยู่มันแลนลงขี้คือคือขี้ คือขี้โปมน่ะ มันอยู่ปากหูมันก็บ่แลนลงหูแม่ บ่แลนอันนี้ คูบได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บอ้าย เจ้าบ่เห็นหุงเองหรือเปล่านี่ นี่ ได้อยู่ไหม เจ้าย่างเร็วเว้ย ถ้ากันย่างเร็วก็บ่เห็นขี้หลีดแล้ว น้ำหมอกคือลงเร็วเถอะ หมอกเปียกแล้ววะข้าวเดียว อืม ได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งดู เอ้ย นี่ตัวอ้วนๆเลยจ้ะ ได้อีกแล้ว โอ้พอได้ขัวอยู่ดอก ขัว โอ้นี่นี่นี่ นี่นี่ อ๊บปึ๊บอ๊บปึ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 ๊บเต้นหนีไปไหนได้แล้ว นี่อยู่ได้แม่จะยังยางแล้วเด้อล่ะ ข้อยก็เห็นอยู่แหม่ เจ้ายางแล้วว่าสั่น อึบอึบโอ้ มันเต้นเร็วแต่โอ้ โอ้โอ้ ปาด มาโดดเก่งคักแท้ เต้นเร็วคักบ่ได้ซ้ำบ่ทัน อ่าคิดเอ้ย อุ้ยคุบกับบ่ทันนี่ตัวหนึ่ง อึบโอ้ย โอ้ยได้อยู่ ตัวว่างหันน่ะแต่แทนที่จะได้ มันก็จะออกตัว ก็คู่ปกหลายนะมันยั่งอยู่บ่ นี่ตัวหนึ่ง อึ๊บโอ้ โอ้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  ไม่ใช่ละบ้านนี่โอ้ย อืม เอาก็มาตีดดองดองดีคักแต่เอาโอ้ หากินหัว บ่ได้ซ้ำ บินบินกระพ้องนั่นวะ บู๊เขียดตัวนี้ตัวใหญ่แท้ พี่น้องเขียด เอาทั้งเขียดนี่เอานี่ขี้เหล็กตัวนี้ มันต้องได้แล้วมันต้องได้ละอืออือ เต้นนี้ข่อยสองเทียสามเทียล่ะ อือ เนี่ยข่อยแตกแล้วไปพูดอ่ะ อู้หลายอยู่ด้วยแม่เจ้าก็ได้ เออ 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 อู้เต้นเก่งคัก ดีดคัก อือ โอ้ยเนี่ยข่อยสัตว์ออกอาบน้ำใหม่ๆ นี่เด้อพี่น้องผลงานที่ได้ ได้ประมาณสิบกว่าตัวนี่ละ นั่นน่ะก็ครัวพวกพ่อได้หาอยากอยู่นี่ เออนี่เต้นดัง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 อยู่นี่ เอาไปขังไว้ว่าออกตัวไว้ยังไง
บ่ออก